มีนะคะสมาชิกถามป้าแก้วว่า อายุหกสิบแล้วเนี่ยมันสายเกินไปไหมในการที่จะหาแฟนต่างชาตินะคะ หลายคนก็อาจจะบอกว่าอุ้ยอายุขนาดนี้แล้วเข้าวัดฟังธรรมอยู่ดูแลลูกหลานไปไม่ดีกว่าเหรอที่จะมานั่งหาผู้ชายนะคะ คุณ คนอายุหกสิบยังไม่แก่นะ อย่างป้าแก้วห้าสิบหกนะคะก็ใกล้จะหกสิบแล้วป้าแก้วก็ยังคิดว่าตัวเองยังไม่แก่นะพูดแล้วเพิ่นยองเจ้าของนะคะ การที่ คนวัยนี้ ต้องการหาผู้ชายสักคนหนึ่งเนี่ย เพื่อที่มาเป็นเป็นเพื่อนคุยนะคะไปไหนมาไหนด้วยกัน เพราะว่าลูกหลานบอกว่าอยู่เลี้ยงลูกหลานลูกหลานมันจะอยู่ให้เราเลี้ยงเหรอคุณใช่ไหมเวลาเขามีครอบครัวเขาก็แยกย้ายกันไป นะ เวลาเขามีลูกเขาก็เอามาให้เราเลี้ยงเลี้ยงพอลูกโตเขาก็ออกไปสรุปแล้วสุดท้ายเราก็ต้องอยู่ตัวคนเดียวเมื่ออยู่ตัวคนเดียวมันก็ต้องเหงาเหงาเป็นธรรมดานะคะป้าแก้วก็เลยบอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขในเมื่อเราเราเราต้องการที่จะหาแฟนต่างชาตินะคะเราก็มุ่งมั่นหาแฟนต่างชาติเลยเพราะว่า ถ้าหาแฟนคนไทยมันก็หาได้นะคะแต่ว่า อืมเราก็จะเจอแบบ เสือสิงกระทิงแรดนะคะหรือไม่ก็ โสดโสดแต่มีเมียอะไรแบบเนี้ยนะคะ